กราบสวัสดีครับผมพี่น้องสุผู้สุคนครับผม หนอม นาคราชคนเดิม นาคราชเมืองสุรินทร์ เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮา มาละครับ มาคือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผมพี่น้อง วันนี้พบเจอกันเหมือนเดิมนะครับ กับคนหน้าบ้านๆ ครับผม อีสานบ้านเฮา คือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีพระมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่าคือเดิมครับผมพี่น้อง เป็นพระที่น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งอีกรุ่นครับผม ผมไปได้มานะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับผมพี่น้อง น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาครับผม ซึ่งไปได้มาหนึ่งองค์นะครับ เนื้ออัลปาก้าสวยงามครับผมพี่น้อง เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้วิเคราะห์ได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ ว่าเป็นพระแบบไหนนะครับ พุทธคุณดี น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาเด้อครับผมพี่น้อง หากไผฮู้ข้อมูลเกี่ยวกับพระองค์ที่ผมเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่ก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับผมพี่น้อง ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมก็ได้มาหนึ่งองค์ครับผม เอามาสอบถามพี่น้องเนาะครับเนาะ เว้าจาสอบถามกันเด้อครับผมพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ นี่พี่น้องเห็นชัดกันบ่ครับ เห็นชัดกันไหม เห็นชัดกันไหม อาจสิบ่ชัดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปกลับกล้องดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับพี่น้อง เป็นพระหลวงพ่อเงินครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่สวยๆ งามๆ เลยครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ สวยงามมากเลย นี่ครับ มีตอกโคดครับ ตอกโคดสวยงามนะครับ พี่น้อง นี่โคดแบบนี้ พี่น้องรู้ไหมว่าเป็นที่ไหนนะครับ นี่พระหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินพุทธโชติ นี่ครับผมพี่น้อง องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงิน ซึ่งสร้างในปี พ.ศ. 2553 ครับผม วัดยางสามต้นนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ อำเภอใดเนาะครับ โพธิ์ประทับช้างหรืออำเภอหยังนี่แหละครับผมพี่น้อง ผมก็จำไม่ได้นะครับ หากใครรู้อำเภอก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมพี่น้อง นี่เป็นพระที่น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชานะครับนะ เป็นพระกริ่ง มันก็สิคล้ายๆ กันกับพิมพ์ในปี พ.ศ. 2515 เนาะครับเนาะ แต่องค์นี้จะใหญ่กว่านะครับ จะองค์ใหญ่กว่า พ.ศ. 2515 นะครับผมพี่น้อง นี่ซึ่งสร้างในปี พ.ศ. 2553 เด้อครับเด้อ สร้างในปี พ.ศ. 2553 53 นี่สวยๆงามๆกิ่งดังครับผมกิ่งดังดีมากเลยนะครับในอัมปาก้าราคาก็ ค่อนข้าง แรงพอสมควรอยู่ครับแต่ก็น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับหากใครศรัทธาในองค์หลวงพ่อเงินก็เก็บสะสมบูชาได้นะครับนี่ครับผมวัตถุมงคลสายต่างๆเนาะครับเนาะถ้ามีโอกาสผมก็สิหยิบมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะได้ชมกันเรื่อยๆนะครับนี่โอ้สวยงามครับผมพี่น้องเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเขาบอกว่าเป็นพิมพ์คอแอลครับผมเป็นพิมพ์คอแอลนะครับเป็นพิมพ์คอแอลน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองเอากล่องส่องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ นี่ครับโอ้หน้าตาหลวงพ่อนะครับ สวยงามครับผม ก็ยังมีคราบเบ้าให้เห็นอยู่ครับผมพี่น้องยังมีดำๆนี่เป็นคราบเบ้านะครับ คราบเบ้าถึงเป็นการรอนะครับเนาะ นี่ครับคราบเบ้าครับผมพี่น้อง ถือว่าสวยงามครับผมส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างนี่อุดกิ่งครับผมอุดกิ่งต่อโค้ด นี่ ต่อโค้ดเนาะครับเนาะ สวยงามครับผมน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับโอ้พี่น้องเห็นชัดกันบ่ครับเห็นชัดกันไหม นี่ครับผมพี่น้อง สวยๆงามๆเลยนะครับ นี่อัมปาก้านะครับ พระแท้นะครับองค์นี้พระแท้แท้สวยงามครับผมพระแท้สวยงามน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาหากผู้ใดไปพบไปเจอก็เก็บสะสมได้นะครับส่วนองค์นี้ครับผมพี่น้องเป็นจอบนะครับเป็นจอบเล็กเป็นจอบเล็กครับผมได้มาแบบนี้นะครับเนาะแต่ผมไม่รู้นะเป็นที่ไหนนะครับองค์นี้ สวยๆงามๆเลยครับผมพี่น้องก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บอีกรุ่นนะครับเนาะหลวงพ่อเงินนะครับ หากไปพบไปเจอก็เก็บสะสมบูชาได้เด้อครับพิมพ์แบบนี้นะครับใต้ฐานเป็นแบบนี้นะครับคือ หลวงพ่อเงินวัดยางสามต้นจังหวัดพิจิตรนะครับวัดยางสามต้นนี่ก็มีหลายจังหวัดเด้ครับมีหลายจังหวัดนะครับแต่อันนี้อยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ น่าจะเป็นโพธิ์ประทับช้างหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับผมแต่ผมจำบ่ผิดนะครับพี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับผมพี่น้อง คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเอามาสอบถามนะครับเนาะสอบถามพี่น้องโอ้พี่น้องริ้วจีวรสวยงามมากเลยครับ ริ้วจีวรนี่สวยงามมากเลยนี่โอ้โห เป็นริ้วๆเลยครับโอ้พี่น้องเห็นชัดกันไหมเห็นชัดกันไหมนี่โอ้สวยงามครับผม หากใครศรัทธาในองค์หลวงพ่อเงินก็เก็บสะสมได้นะครับ วัตถุมงคลผมก็ได้มาหลายอยู่ครับพี่น้อง ก็ได้มาเยอะนะครับ อย่างองค์นี้ก็เอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแล้วนะครับเนาะ เป็นไอ้นาคปกนะครับ เป็นพระนาคปกย้อนยุคของวัดละหารไร่นะครับ ส่วนนี้ครับ นี่ครับ เป็นปิดตาพังพระกาฬครับผม ได้มาสามองค์นะครับ ได้มาสามองค์ ปิดตาพังพระกาฬ นี่ไม่ทราบที่ครับผม ราคาย่อมเยา นี่ พี่น้องผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับผม หนอมนาคราชคนเดิมครับ ทางช่องยูทูบ มีหยังดีๆ สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้ก็หยิบหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้ามาให้ชม มันอาจจะเห็นบ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับเนาะ สะท้อนครับผม สะท้อนหน่อยนะครับ สะท้อนหน่อยครับผม ก็บ่เป็นหยังเนาะ อดสาเบิ่งเอาเด้อครับผมพี่น้อง อดสาเบิ่งเอาครับผม นี่ผมก็ถ่ายให้ดูให้ครบเวลาทางช่องยูทูบนะครับ ก็คือ 8 นาทีขึ้นเนาะครับเนาะ 8 นาทีขึ้น อดสาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะพี่น้อง อดสาเบิ่งครับ มีหยังดีๆ ก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับ หรือพี่น้องอยากเห็นพระองค์ใดก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ถ้าผมมีนะครับ ถ้าผมมี นี่ โอ้โห สวยงาม เป็นรอยอุดกิ่งครับผม นี่รอยอุดกิ่ง นี่เป็นโค้ดศาลานะครับเนาะ แล้วก็สอเสือ สอเสือนี่ก็สิเป็นคำว่าไอ้ยางสามต้นนะครับ นี่ยางสามต้นครับผมพี่น้อง สอเสือก็แปลว่ายางสามต้นนะครับ นี่พี่น้อง เอาเป็นว่าครับผมพี่น้อง คลิปนี้ผมก็สิขอยุติคลิปวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ ว่าผมจะเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ มื้อนี้วาจาใดที่ผมเว้าผิดพลาดพลั้งไป ผมขอโทษขออภัยเด้อครับผมพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ หากใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพระองค์นี้ ก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับว่าสร้างมากี่องค์นะครับ มื้อนี้ครับ ขอบารมีองค์หลวงพ่อเงิน จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวย ถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับมื้อนี้หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ หนอมนาคราชคนเดิมไปละครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากช่องนำด้วยครับผมพี่น้อง หนอมนาคราชคนเดิม